อะ
อ๋อแล้วก็
อะไรนะ
ครับ
น่าสงสารจริงๆเลยอะ เออ
เอา
ไปไปไป ตายแล้ว มันมาอย่างไงเนี่ยวะเนี่ย เดี๋ยวให้ใหม่ให้ใหม่ เอาเนี่ยเอาขันมาสิ
เอาอยากไปแล้ว
เออ นั่น ไอ้ขอทานมาไหม อมตังเลยดูสินะ
ถ้าอยากไปใช้ให้ได้ตังค์แบงค์เนี่ยถึงว่าคณะเลิกทีไรตังค์หายไปไหนหมด อมนี่เอง
โอ้ย
คุณนายคุณนายไปดูซิขอทานคนเนี้ยแก่แล้วยังกวนตีนอีกอ่ะ
พูดจาไม่ดีเดี๋ยวฉันไปดูเอง
ฮะ
หนังเสือเนี่ย เป็นอะไร น้ำลาย ใส่หัวอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โห มีมือนะอวบ
ไม่หายหมดเลย คนเดียว
คุณนายให้ตังค์ไหม ให้ตังค์ไหม
อย่ามาทะลึ่ง นี่ โอ้ย น่าสงสารจังเลย มีเด็กมาด้วยขอทานเด็กกับขอทานข้าว ขอทานเด็กกับขอทานข้าวโอ้ย
ผมรับสารภาพเลยก็ได้ครับ
จ๋า
ผมไม่ได้เป็นง่อยหรอกครับ
อ้าว
คืออย่างนี้ครับผมมีธุระจำเป็นครับ
เป็น